สวัสดีปีใหม่ค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 4 มกราคม 2564 ในปี 2563 ราคาทองคำ spot เพิ่มขึ้น 25% ราคาทองแท่งในประเทศเพิ่มขึ้น 24.6% นะคะ ซึ่งราคาทองคำได้รับปัจจัยหนุนจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่กระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลก ทำให้รัฐบาลประเทศต่างๆเนี่ยต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเยียวยาผลกระทบจากโควิด -19 มีการผ่อนคลายมาตรการทางการเงินจากธนาคารกลางชั้นนำโดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐนะคะต้องใช้นโยบายดอกเบี้ยต่ำมีการออกมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่ามาตรการ QE นะคะส่งผลให้เงินดอลลาร์อ่อนค่าลง แล้วก็เป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำมีแรงซื้อทองคำจากกองทุน ETF ทองคำนะคะซึ่งในปีที่แล้วกองทุน SPR Gold Trust มีการเข้ามาซื้อทองคำสูงถึง 277 ตัน แต่ก็มีปัจจัยลบเข้ามาในช่วงปลายปีนะคะจากการพัฒนาวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ได้ประสบผลสำเร็จ ราคาทองคำสปอตปิดสิ้นปีที่แล้วนะคะที่ 1,897 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมา 3.8 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคม เมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมานะคะปิดที่ 26,950 บาทนะคะไม่เปลี่ยนแปลง จากวันก่อนหน้านี้นะคะ สัปดาห์นี้ประเด็นที่ต้องติดตามนะคะก็จะมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะที่ต้องบอกว่าตอนนี้รุนแรงทั่วโลกเลยนะคะ การเปิดเผยรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า FOMC การจ้างงาน ของสหรัฐอเมริกาเดือนธันวาคมนะคะซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน ADP จะเพิ่มขึ้น 75,000 ตำแหน่งแล้วก็การจ้างงานนอกภาคเกษตรจะเพิ่มขึ้น 69,000 ตำแหน่ง แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดว่าจะปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้าน 1,920 ดอลลาร์นะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งณตอนนี้ต้องบอกว่ารุนแรงมากขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับช่วง เดือนมีนาคมแล้วก็ต้องเมื่อเทียบกับช่วงกลางปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ โดยทองคำมีแนวต้านที่ 1,920 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,935 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับ 1,880 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,870 ดอลลาร์ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะปรับตัวลงมาอย่างน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะแนวรับที่ 1,880 ดอลลาร์เข้าซื้อได้ จุด ขาดทุน 1,870 ดอลลาร์นะคะสำหรับการลงทุนในตัว ฟิวเจอร์ส่วนทองแท่งนะคะ อาจจะถือต่อไปได้นะคะแล้วก็เข้าซื้อรอบใหม่ดูที่ 1,870 ดอลลาร์แล้วก็ 1,850 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาท ในปีที่แล้วนะคะ โดยรวมต้องบอกว่าเคลื่อนไหวผันผวนทีเดียวนะคะมีการอ่อนค่าลง ในช่วงมีนาคมเมษายนนะคะแตะ33 บาทแล้วก็กลับมาแข็งค่าขึ้นหลังจากนั้นนะคะ ปิดสิ้นปีนะคะที่ 29.97 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะคะอ่อนค่าลง 23 สตางค์เมื่อเทียบกับปี 2563 นะคะ เงินบาทในวันนี้คาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 29.90 ถึง 30.10 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะคะเงินดอลลาร์ เมื่อวันที่ 30 ธันวาคมก็แข็งค่าขึ้นมานะคะแต่ว่าตัวรวมปีที่แล้วเนี่ยอ่อนค่าลงกว่า 7% นะคะ ก็ตัว USD Future นะคะแนวรับก็ 29.90 นะคะแล้วก็แนวต้าน 30.10 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ